มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเปลี่ยนสาย power ของเก๋ง Hyundai ยูเรต้า 1995 16 วาล์ว Hyundai คือสาย power มันแตก มันรั่วพี่น้อง เปลี่ยน ไปซื้ออะไหล่อยู่เชียงกงกรุงเทพฯก็บ่มี เขาว่าเขาตัดสาย power ออกนะพี่น้อง มันของมาจากต่างประเทศเขาจะตัดสาย ก็สิเหลือแต่ตัว power มัน power เป็นของรถเก๋ง ว่าโทรไปทางเชียงกงใหญ่ บางพลีหรือว่าหลายๆหม่อง เขาว่าบ่มี เพราะว่าอะไหล่มือสองนี่ ถ้าเป็นมาจากต่างประเทศเขาจะตัดสายเลย ตัดสาย power ตัวนี้ ตัด แล้วก็มีตัว power มา เขาบ่แยกจั่งซี้นะ ก็เลยได้สายมิตซูมา สาย power ของมิตซูมาตัวนี้ เขาคงสิแปลง แก้ไขทางเทคนิคการช่างพี่น้อง ก็คือว่าแต่มันบูดหรือว่าเบ้า ตัวมันเข้าได้ก็สามารถเฮ็ดได้นะพี่น้อง ทั้งหัวตัวนี้ก็ท่อกัน สาย power มันรั่ว ถ้าเฮ็ดเองได้ก็เฮ็ดเด้อพี่น้อง บ่เฮ็ดได้ก็เฮ็ด เทคนิคการช่างเรียนรู้ไว้ก็ดีคือกันจั่งซี้นะ ซ่อมเป็นเบิดทุกอย่างพี่น้อง มันจะมีให้ซ่อม รู้จักเทคนิคการทำงานของมัน ว่าแก้ได้ แก้ ถ้าเครื่องมือเฮามี เฮาก็ไปหาช่างเท่านั้น มีหยังหลาย คงสิเปลี่ยนสาย power นี่มีตัวนี้ มีเสา มีเสาตัว เสา power เห็นบ่พี่น้อง เสาตัว มาขวาง มันมีร่อง เบิ่ง <coughs> สิมีร่องมันบ่ ร่องเข้าไปมันก็จะซุบเข้า สิเลยเนาะ มันเข้าร่องเขาพอดีนะ ส่วนของเขาน่ะ ร่องคือว่าเหล็กตัวนี้มันสิมา มันพอดีของมัน เหล็ก ร่องพอดีพอดีนะ คือว่าของเขานะ ของจาก ของออริจินอล หรือว่าของดั้งเดิม มันสิมีร่อง แต่ว่าบ่มีสู้เฮาสิมีตัวนี้เนาะ มีแง่งขึ้นมา ใส่ไป ใส่บ่ได้ ติดเสาตัวนี้นะพี่น้อง ติดเสา บ่ได้ มันคงสิแก้ไขเล็กๆ น้อยๆ อึ๊บ <coughs> มันจะแนมมันก็ฮู้แล้วปัญหาของมันเป็นจั่งใด มันสิแก้ไขจั่งใดพี่น้อง เราก็ต้องงัดตัวนี้ออกมา เหล็กนี่ซุกเข้าไป ซุกไปเลยพี่น้อง เห็นบ่ แล้วงัดลงมา มันก็อ้า มันหลายเติบ ใส่หัวมึง ใส่บ่ ได้แล้วเนาะ โอเค สินะ ก็ประมาณนี้เนาะ